โอเค สวัสดีครับมาเช็คคอมเพรสเซอร์ครับ ตู้แช่ ทำติดติดดับดับๆนะครับ พอดีมาเช็ค แล้ว ไล่ชุดรีเลย์ดูแล้วนะครับ ก็สรุปแล้วเป็นกล่อง control เสียนะครับ พอจะกระชากขึ้นแล้วก็ชุด control ตัดดับนะครับ ลองแยกออกทีละจุดละจุดแล้วก็คือ control รวนครับผม ต้องเคสนี้ก็ต้องเปลี่ยนกล่อง control นะครับก็คือลองต่อคอมต่อตรงดูแล้ว ช่วยทำงาน แยกชุดรีเลย์ออกทีละชุดละชุดไล่ทีละชุดครับต้องไล่ทีละชุดเลย สรุปแล้วเป็นที่กล่อง control ครับกล่อง control รวนนะครับ ครับ อันนี้เป็น Carel ตัวใหม่ครับชุดควบคุมตัวใหม่ ของ Carel Easy นะครับ แต่ก่อนเป็น PJ 32 S 32 Y เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเปลี่ยนรุ่นใหม่เป็น PJ Easy
ครับรุ่นนี้ก็มีมานานหลายปีแล้วครับ ผมเคยซ่อมตั้งแต่ปี 54 55 แล้วครับรุ่นนี้ แล้วก็ใช้รุ่นนี้มาตลอดนะครับ ครับนี่ก็เป็นรุ่นเก่านะครับทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ตั้งแต่ปี 54 ที่เคยทำมานะครับ ครับสายไฟหลักก็จะเป็นสาย line neutral นะครับ สายลายจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สาย neutral จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ต่อสายไฟนะครับเข้ากับขั้วซ็อกเก็ตสีเขียวนะครับ เป็นขั้วซ็อกเก็ตของ ชุด Carel นะครับ ที่เขาแถมให้ครับเป็นตัวเขียวๆนะครับ คือตัวนี้นะครับผมเราต่อเข้ากับตัวซ็อกเก็ตนี้นะครับ
เซนเซอร์จะมี 2 ชุดนะครับ มีเซนเซอร์ชุด ambient แล้วก็เซนเซอร์ defrost เซนเซอร์ ambient จะเป็นอุณหภูมิห้อง ส่วน defrost ก็เป็น ละลายน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ต้องดูซ็อกเก็ตของตัว control นะครับว่าอยู่ช่องไหน
แต่ว่าอันกะทิผมมีสามกล่อง
น้ำตาลนี่ว่าอะไร
น้ำตาลผม
ครับไปติดตั้งชุดควบคุม คาเร็วรุ่นใหม่ใส่แล้วครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ เดี๋ยวจะมาเซตคาเร็วนะครับ ตาม manual ก็กดตรงนี้ปุ๊บขึ้นนี้มันจะโชว์อุณหภูมินะครับ เราตั้งค่าอุณหภูมิได้ว่าจะเอา อุณหภูมิตัดที่เท่าไหร่นะครับ ตัดที่4หรือตัดที่เท่าไหร่ก็ตั้งตามชอบนะครับ ตามอาจการควบคุมการใช้งานของตู้ ส่วนเข้ารหัสข้างในก็กดเซตค้างไว้นะครับ จนขึ้น PS พอขึ้น PS แล้วก็กดเซตอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนไปหา password 22 นะครับ กดไปหา password 22เลย กดไปหา password 22อ๋อ แล้ว กดไปหา password 22 22จากนั้นก็กดขึ้น เลื่อนขึ้นนะครับ จะมีค่าต่างๆให้ตั้ง RD นี้ อุณหภูมิต่อคอมนะครับ อันนี้เรา เน้นค่าที่เป็นค่าสำคัญนะครับ R1 set point ต่ำสุดนะครับ ก็กด แล้วก็ตั้งไปที่ ตู้แช่เย็นธรรมดานี้ก็ประมาณ set point ต่ำสุดที่0นะครับ แล้วก็กดเซตครั้งหนึ่งบันทึกแล้วก็ RD set point สูงสุด set point สูงสุดตั้งไว้ที่8ก็ได้ครับ8ถึง10เพราะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มหมู่บ้านทั่วไปนะครับ ตู้แช่เครื่องดื่มธรรมดานะครับ ตั้งไว้ที่9ก็ได้ครับ ตั้งไว้ที่9แล้วกดเซตครั้งหนึ่ง จากนั้นเลื่อนไป ดูค่าต่างๆ CO เป็นตั้งค่าหน่วงคอมนะกดเซตเข้าไป แล้วก็ตั้งเป็น3นาที 3-4 นาทีครับ ตั้งค่าหน่วงคอมเวลาไฟตกไฟดับครับ แล้วกดเซตเข้าไป โอเค สีแล้วก็ ต่อไปเป็นค่าต่างๆ ค่า CL อันนี้ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ ที่0 3ค่า DO DO DL นี่รอบละลายน้ำแข็งนะครับ DT ระยะเวลาการละลายน้ำแข็ง DP DC DS DD D D slash D slash DC DC โอเค หลักๆก็เอาค่าตามที่จะตั้งนะครับ ตั้งค่าตามใช้งานนะครับ แล้วก็กดเซตค้าง โอเค CL
ครับเดี๋ยวมาดู DL กับ DP สักหน่อยนะครับ พอดีข้ามขั้นไปข้ามตอนการเซตไปนะครับ เดี๋ยวมาดูทวนภายหลังก็ได้ครับ ครับ DL นะครับ มาดู DL DL ก็คือเป็นระยะห่างของรอบในการละลายน้ำแข็งต่อครั้งนะครับผม แล้วก็พอถึง DL เราก็กดเซตเข้าไปนะครับ ระยะห่างจะเป็น 6 ชั่วโมงก็ได้หรือเป็น 8 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่ชนิดของตู้นะครับผม แล้วก็กดตั้งค่าตามที่เรา ชนิดของตู้ที่เราต้องการนะครับ DT นี่ก็คือเราจะไม่ได้ตั้งนะครับ แล้วแต่ชนิดของตู้นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ตั้งนะครับสำหรับตู้แช่นี้ แล้วก็ไป DP ถึง DP ปุ๊บเราก็กดเซต อีกทีหนึ่งนะครับ กดเซตแล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็คือเป็น รอบระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งนะครับ หมายถึงว่า ระยะเวลาในการละลายน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะให้ละลายน้ำแข็งกี่นาทีนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งได้ครับ จะเป็น 4 นาทีหรือ6 นาทีนะครับ ครับหรือจะเป็น 10 นาทีหรือจะเป็น 15 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่ชนิดของตู้นะครับ ก็ให้รีเซ็ตตามชนิดของตู้นะครับผม พอเซตเสร็จแล้วเราก็ กดเลื่อนขึ้นไปหา E Y นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ N นะครับ คือจบโปรแกรมแล้วก็กดบันทึกกดเซตค้างอีกทีนึงนะครับ